สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าว กับดิฉันสวรักษ์คำหวาน รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมากมายมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกอรมนครั้งแรกค่ะ เห็นชอบแผนเสริมสร้างสันติสุขชายแดนใต้การปรับโครงสร้างเพื่อให้สอดรับกับสถานการณ์ พร้อมสั่งการเพิ่มการเฝ้าระวังภัยคุกคาม พลตรีธรรมนูญไม้สนโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร แถลงผลการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครั้งที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุม ว่าที่ประชุมเห็นชอบแผนการปฏิบัติเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นแผนรวมในการดำเนินการของทุกภาคส่วนที่อยู่ในพื้นที่เพื่อให้ครอบคลุมทุกด้านในเรื่องของความมั่นคง การพัฒนา และการสร้างความเข้าใจกับประชาชนค่ะที่ประชุมยังเห็นชอบแผนปฏิบัติการความมั่นคง รองรับพื้นที่บังคับใช้ พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องจากสถานการณ์ในภาคใต้ดีขึ้น จึงปรับเปลี่ยนจากพรก.เป็นพรบ.เพื่อให้ปฏิบัติการสอดคล้องรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะนอกจากนี้ยังเห็นชอบโครงสร้างการจัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคสี่ส่วนหน้า ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยปรับลดบางส่วนงานออกจากเดิม หก ส่วน เหลือ สี่ ส่วนงานประกอบด้วย ส่วนบังคับบัญชาและอำนวยการ ส่วนปฏิบัติการทางการข่าว ส่วนบัญชาการ พลเรือน ตำรวจ ทหารและส่วนเสริมสร้างความเข้าใจและพัฒนา ที่ประชุมยังเห็นชอบการขออนุมัติอัตราเฉพาะกิจ กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยปรับกำลังพลให้เหมาะสมกับภารกิจที่จะใช้ตอบสนองกับสถานการณ์ เพื่อเป็นการวางกรอบสำคัญในการเข้าไปแก้ไขปัญหา นายกรัฐมนตรียังมีข้อสั่งการเกี่ยวกับการเฝ้าระวังและประเมินภัยคุกคามโดยให้หน่วยงานข่าวดำเนินการข่าวทางเชิงรุกให้รู้ก่อนฝ่ายตรงข้ามและบูรณาการข่าวร่วมกันพร้อมเน้นย้ำเรื่องภัยคุกคามรูปแบบใหม่การป้องกันปราบปรามยาเสพติดการแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายและการปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์รวมถึงให้สร้างภูมิคุ้มกันสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบและตระหนักการเป็นพลเมืองที่ดีในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติและส่งเสริมให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงนายกรัฐมนตรียังสั่งการดำเนินการของทุกฝ่ายให้เป็นเอกภาพปรับแผนงานให้ร่วมกันทำงานในพื้นที่และใช้ทรัพยากรในองค์กรให้เกิดประโยชน์สูงสุดหลีกเลี่ยงการซ้ำซ้อนและยังให้คณะกรรมการพิจารณาแนวทางที่บรรจุกำลังพลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาปฏิบัติงานในกอรมนส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนจังหวัดเพื่อเสริมสร้างความพร้อมในการแก้ไขปัญหาตลอดจนกำชับให้หน่วยงานนำข้อสั่งการไปปฏิบัติการอย่างเคร่งครัดให้เป็นรูปธรรมชัดเจนบรรลุผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติค่ะและเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะคุณผู้ฟังคะนางสาวลลิดาเพิดวิวัฒนารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้กำชับไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูแลค่าครองชีพอย่างเข้มงวดพร้อมทั้งขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการร้านค้าทั่วประเทศในการรักษามาตรฐานสินค้าและราคาที่เป็นธรรม นางสาวลลิดากล่าวว่ารัฐบาลมุ่งมั่นที่จะทำให้ประชาชนสามารถเข้าร่วมเทศกาลแห่งการทำบุญนี้ได้อย่างมีความสุขโดยมีมาตรการเชิงรุกที่สำคัญตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์โดยนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมมาตรการดูแลค่าครองชีพอย่างเต็มที่ควบคู่ไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลกินเจ โดยได้ผนึกกำลังครั้งใหญ่กับภาคีเครือข่ายพันธมิตรถึง เก้าสิบเจ็ด ราย เพื่อจัดงานมหกรรมสินค้าลดราคา เทศกาลกินเจ อิ่มบุญ ราคาประหยัด กิจกรรมนี้จะนำสินค้าและวัตถุดิบเจคุณภาพดีกว่า สองพันสี่ร้อย รายการ มาลดราคาสูงสุดกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตลอด เก้า วันของเทศกาล ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคาดการณ์ว่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท และยังช่วยสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญในการดูแลประชาชน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาวะปัจจุบันค่ะ นางสาวลลิดากล่าวย้ำถึงความเด็ดขาดของมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคว่า สำหรับประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าและบริการ หรือพบเห็นพฤติกรรมที่เอาเปรียบผู้บริโภค สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ หากพบการกระทำความผิดจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด โดยมีบทลงโทษที่รุนแรง กรณีไม่ปิดป้ายแสดงราคา โทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท กรณีจำหน่ายราคาสูงเกินสมควร กักตุนสินค้า และกรณีปฏิเสธการจำหน่าย โทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ นางสาวลลิดายังกล่าวว่ามาตรการที่เข้มข้นเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาล ในการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในทุกมิติอย่างทั่วถึง ทั้งด้านเศรษฐกิจ กฎหมาย และสุขภาพ เพื่อให้เทศกาลกินเจเป็นช่วงเวลาแห่งการทำบุญ และสร้างสุขอย่างแท้จริง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวทิ้งท้าย แสดงความห่วงใยด้านสุขภาพ โดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอย่างกระทันหัน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ จึงขอให้ประชาชนใส่ใจดูแลตนเอง เลือกเมนูสุขภาพ ควรเน้นอาหารเจที่มีความหลากหลายทางโภชนาการ และให้สารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในส่วนของกระทรวงคมนาคม ผลักดัน เก้า โครงการใหญ่ งบรวม หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท ยกระดับศักยภาพระบบคมนาคมและโลจิสติกส์ สู่การท่องเที่ยวระดับโลก นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดภูเก็ต ติดตามความคืบหน้า เก้า โครงการคมนาคมขนาดใหญ่ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท ทั้งหมดจะเป็นกลไกสำคัญในการพลิกโฉมระบบคมนาคมขนส่งของจังหวัดภูเก็ตแบบครบวงจร ทั้งทางบก ทางอากาศ และทางน้ำ โดยมีนายสรัญศักดิ์ ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนในพื้นที่ ร่วมรายงานและพร้อมผลักดันทุกโครงการให้เห็นผลโดยเร็ว ทุกฝ่ายต้องการผลักดันให้ภูเก็ตเป็นศูนย์กลางคมนาคมของฝั่งอันดามัน อยากให้เห็นผลภายใน ห้า ปีข้างหน้า อย่างโครงการอุโมงค์กระทู้ป่าตอง โครงการทางพิเศษเมืองใหม่เกาะแก้วกะทู้ หรือโครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนสายสนามบิน หัวแยกฉลอง เพื่อยกระดับคมนาคมให้ทันสมัย เทียบเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ส่วนทางด้านการคมนาคมทางอากาศและทางน้ำ เร่งขยายท่าอากาศยานภูเก็ตระยะที่สอง เพิ่มศักยภาพรองรับผู้โดยสารสูง สิบแปด ล้านต่อปีค่ะ และการพัฒนาท่าเรืออันดามัน เชื่อมโยงภูเก็ต พังงา กระบี่ รวมถึงโครงการท่าเรือรองรับเรือสำราญขนาดใหญ่ และโครงการแท็กซี่โบ๊ท เพื่อรองรับตลาดท่องเที่ยวระดับพรีเมียม ดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง และอีกหนึ่งแนวทางสำคัญ คือผลักดันให้ภูเก็ตเป็นเมืองต้นแบบระบบคมนาคมอัจฉริยะ รองรับขีดความสามารถทางเศรษฐกิจ และสร้างประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน พร้อมก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและการท่องเที่ยวระดับโลกอย่างแท้จริงค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะ ในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ผลักดันแก้ปัญหาขยะอาหาร ลดแหล่งกำเนิดก๊าซมีเทน สาเหตุภาวะโลกร้อน นำร่องหน่วยงานในสังกัดต้องเห็นผลภายใน สี่ เดือน นายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานมอบนโยบาย การจัดการขยะอาหารในการสัมมนาโครงการ เอ็ม เอ็น อาร์ อี Zero Food Waste จัดโดยกรมควบคุมมลพิษ พร้อมกล่าวว่าปัญหาขยะอาหารหรือ Food Waste เป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระดับโลก ภาพรวมประเทศไทยมีปริมาณขยะอาหารมากถึง สิบ ล้านตันต่อปี และขยะอาหารเหล่านี้ยังเป็นแหล่งกำเนิดก๊าซมีเทน ที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบแปด เท่า รัฐบาลให้ความสำคัญกับปัญหาดังกล่าว จึงให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เร่งผลักดันให้เกิดผลในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม เริ่มจากหน่วยงานภายในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นต้นแบบของหน่วยงานที่มีการจัดการขยะเป็นศูนย์ ที่จะใช้กรอบระยะเวลา สี่ เดือน ก่อนจะขยายผลไปยังหน่วยงานราชการ เอกชน และรัฐวิสาหกิจ ซึ่งทุกหน่วยงานสามารถดำเนินการให้ขยะเป็นศูนย์ ตามเป้าหมายสูงสุดของการจัดการขยะมูลฝอยประเทศต่อไป โดยนายสุรินทร์วรกิจธำรง อธิบดีกรมควบคุมมลพิษกล่าวว่า สถานการณ์มลพิษของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณขยะมูลฝอยเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ล้านตัน พบเป็นขยะอาหาร สิบ ล้านตัน จะปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ สองจุดห้าสาม ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หากสามารถลดการเกิดขยะอาหารได้ครึ่งหนึ่งตามเป้าหมาย เอส ดี จี จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ หนึ่งร้อยหก ล้านต้น หากสามารถป้องกันไม่ให้อาหารเหล่านั้น ครึ่งหนึ่งกลายเป็นขยะจะสามารถนำไปช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบางในไทยได้ถึง สิบ ล้านคนค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมานะคะ คุณผู้ฟังคะ ในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.รายงานว่าปัจจุบันยังคงมีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ สิบหก จังหวัด ได้แก่ พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม อุบลราชธานี อุดรธานี และฉะเชิงเทรา มีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวม เจ็ดสิบแปด อำเภอ ห้าร้อยสี่สิบ ตำบล สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสอง ครัวเรือน สี่แสนสามหมื่นสี่ร้อยสิบสี่ คน มีผู้เสียชีวิต สิบ ราย โดยมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยใกล้ชิด สอง บริเวณ ได้แก่ บริเวณพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยา เนื่องจากกรมชลประทานได้มีการปรับการระบายน้ำให้เพิ่มสูงขึ้น สอดคล้องกับปริมาณน้ำในแม่น้ำตอนบนที่ไหลลงมาและปริมาณฝนที่ตกเพิ่มขึ้น และบริเวณ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ เนื่องจากในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขัง น้ำล้นตลิ่ง รวมถึงดินโคลนถล่มได้ ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะยังคงติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ และความคืบหน้าในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง เพื่อสนับสนุนเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการและเครื่องจักรกล สาธารณภัยเข้าปฏิบัติการ ช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างทันท่วงทีค่ะ สำหรับพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยา กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้รับประสานจากจังหวัดสิงห์บุรี ว่าขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรกลสาธารณภัยเพิ่มเติม เพื่อช่วยเหลือในพื้นที่ชุมชนบางแคใน เขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรี อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งได้รับผลกระทบจากแม่น้ำเจ้าพระยา มีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ประชาชนกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือน ได้รับความเดือดร้อน ปภ.จึงได้ส่งรถปฏิบัติการบรรเทาอุทกภัย พร้อมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งคัน รถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยจำนวนหนึ่งคัน และรถบรรทุกเล็กจำนวนหนึ่งคัน พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการไปสนับสนุนจังหวัดสิงห์บุรี การสนับสนุนการปฏิบัติงานในครั้งนี้ เป็นการส่งเครื่องจักรกลสาธารณภัยจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสาม ปราจีนบุรี เพื่อสนับสนุนการทำงานให้กับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบหกชัยนาท ที่เป็นหน่วยรับผิดชอบดูแลจังหวัดสิงห์บุรี แต่ด้วยสถานการณ์อุทกภัยในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ขยายตัวเป็นวงกว้าง และต้องใช้เครื่องจักรกลเป็นจำนวนมาก จึงต้องบริหารทรัพยากรเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ สำหรับในวันนี้ดิฉันสวรักษ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กระทรวงกลาโหมขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีที่สามสิบตุลาคมพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน บัญชีออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ สาม เก้า สอง แปด สี่ สอง แปด แปด หก หรือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน บัญชีออมทรัพย์เลขที่ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หก สาม เจ็ด ชื่อบัญชีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง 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 เก้า แปด หนึ่ง สี่
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญสู่เส้นทางทหารอาชีพ